สุดอีที่เก่ามาอีกหลบ
อยู่ใส่
เอา สู้เห็นอย่างละสู้
เขาเอาพอบมาว่าง
โอ้ติ
เออ
เรา
เอาอะไรไปเอาอะไรไปให้มันสุดใจ
อีอ้อยกับอีหวานหมู่บ้านนี่ว่าตะมะหาพี่หลอด
อ่า
อีหนึ่งเขามาหลังเวทีอีหนึ่งอยู่หลังเวทียิงแขวด้วยกันคือหมามิลวันนี่
หลอดว่าตายกันยังล่ะเจ้าไอ้
มาแล้วไม่อยากรู้
เมื่อหนึ่งอีหาหนึ่งเขามานั่งอยู่หลังเวทีเอาเงินมาพี่หลอดพี่หลอดว่าสัตว์
เออ
โอ้กูอยากตีนต่ำมาได้เงินกันพี่ว่าสัตว์ บักงอหน่อยท้ายคลิปไปอยู่
เต้
กูส่งให้อีแม่ละล่ะ
เป็นพยานหลักฐาน
อีแม่ฝนมีไปกืดกืด แต่เขาขึ้น
ฝนกระซัง
สู้ขากันดี
ส่วนจะได้เมื่อนั้นเดือนมิถุนามีดเขายีเมียงแล้ว
เราเหมารถแล้วเดี๋ยวนี้เราเหมารถแล้ว
เออ หมอมาเห็นอย่าง
เหมารถไปใส่แก้วแบบกูเต็กตึง
อุ้ยเราบ่มาดอกเราลึงพอแห้งแล้ว
นี่
ว่าตั้งแต่ส่งเงินขึ้นเมียบ้านให้เรา
แมน
เนอ
ขันมาแต่กลับบ้านไปเตรียมจะกินข้าวพันสุกรถไว้ยังหรอ เอา
ไอ้หยัง
มา ผู้ใดสิล่ำมาด้วย
เขาอยากว่าแม่
เจ้าของเคยอยู่น้ำหม่องต้นตำรับมันล่ำ
เออรับไปฟัง
บ่ต้อง
มันรับผิดรับเถอะมาได้เมาสู้มูฟังเบิดดิเออเอาขึ้นมา
คอยจำได้ซื่อๆ
การนั้นตีผู้นั้นผู้นี้มาหลอดปอดแบบล่ำแบบป้าสีข้ามฟังดูเอา
โอ
เออ้
ย
เจ้าสิล่ำมาล่ำ
แค้นบ่ถือคอย
ขันบ่ล่ำข่อยขายเจ้าเบิดเด้ หลักฐานอยู่ในมือข่อยเบิด เออ มึงตายเจียกเลียดเด็บพอเอ้ย สมบ่สวยกันแล้วกันละ
เอาเป่า
มา
เป่านั่นแหละ
เขาหูจักเบิดไม่นอกจากจะส่งสไนกับหูจักว่าเราใส่เบิดไหนได้ข่อย
ไม่อย่างคือหัวจัก
ประเภทนี้ในคนผิดกันข่อยละที่หนึ่ง ขออัญเชิญดวงวิญญาณของ
โอ้ย ให้เรารับในเราตั้งสติเลย
เอา
ไม่หรอก ที่บีบกันข้างแถว
เอาลามมาลามเปิดเผยเปิดดิ
ครั้งแรกพอหลอดรับมีลีนแล้วอยู่น้ำกันมา
ลำมวนแล้วลำมวนกูกับเปิดคือเก่าเลย แต่ว่าเป็นลูกมืออยู่ในกำไก่อู่เนี่ย
เจ้าปาก
ไก่ได้กำมือ มันจะไปกำมันไว้เห็นอย่างไร
กำมือขี่มันคือเนี่ยแหละ
แล้วขอกราบขอบพระคุณผู้ทำบุญหนุนคำหม
โอ้
ลงไปยังเวอ
ไปยังตื่นเสียง เขาบอกคนเสียงใหญ่ ใหญ่
โอ้ยาสดัดเสียงซะแล้วตลอด
เอาดัดตัวเนาะ
ว่าดีๆว่าดีๆก็เกือบขึ้นไปดี
ขอกราบขอบพระคุณผู้ทำบุญหนุนคำหมอลำมาอยู่ทรง ขอให้สุขเสถียรภพอานิสงส์ทรงอยู่อาอยู่สู่นิพพาน
โอ้ยรับบ่เป็นตะกบขึ้นเว้ย
นี่ทำนองกาฬสินธุ์
เออ
ได้ซ้ำนี่ละเว้อ
ไปน้ำมอลำหลายๆคณะ
เอาจังสีเบิร์ก็จะเข้ารายการเครื่องดื่มบนโสมโอทีพร้อมหรือยัง
ค่ะ พร้อมไป
สมโอทีพร้อมหรือยัง
พร้อมไป เอาพร้อมแล้วนะครับ
พร้อมแล้ว
ผู้ให้การสนับสนุนกับบริษัทคำคุณศรีสุขจำกัดสื่อโฆษณาสื่อมีเดียที่ได้มาตรฐานในงานผู้เชี่ยวชาญ
ครับผม
ร่วมกับสบู่สมุนไพรอิงออน
อิงออน
สวยจริงต้องอิงออน
จ้า
น้ำยาปรับผ้านุ่มฟาลายหอมสดชื่นนาน3เท่าผ้านุ่มปูรีดเรียบง่ายใช้ได้ทั้งครอบครัววิวเอฟซีรีส์วาไรตี้เกาหลีที่มีภาคไทยและอีสานเยอะที่สุดในโลกดาวน์โหลดบนมือถือรูปผ่านเว็บได้ทุกที่
ครับ
VIU อ่านว่าวิวใครๆก็วิวได้
ใครๆก็วิวได้ผู้ลางคนพวกเขาใจถามสื่อดิมีขายอยู่เซโนเพราะว่า
เอา
จริงๆแล้วอันนี้คือสามารถดาวน์โหลดมาดู
เป็นแอป
ดาวน์โหลดบนมือถือนะครับ
เบิ่
ครับผม
งหนังโป้เกาหลีนี่สุดยอดเลย
วาย
แม่นความเล่าแม่นความเล่า
หนังแท็ กกี้บ่มีในแอปนี้บ่มีนะครับในแอปนี้บ่มี
ตั้งแต่พญาหลอดมาอยู่นี่แหละก็จะผลิตมาแบบพญาหลอด
บ่
บ่ดอกขึ้นเครื่องรถบัสนะไม่ได้ บ่
บ่แมนอันนั้นเรากำลังเรียนภาษาไหมครับ
ภาษาอย่างคือที่ข้างออังสัน
คอยกำลังปรับภาษาเขาจะว่า
โทรศัพท์สามเชียงห้างละสองเชียง
ฟ้าทุบทิมดิ
เบิ่งคลิปโป้แล้วมันกินไม่รัดกิน
และก็เครื่องดื่มโสมโอทีนะครับมีดีเพราะมีซิงค์และแอลคาร์นิทีนวิตามินบีผสมสารสกัดจากโสม
ครับปัจจุบันอธิบายเรื่อง
อธิบาย
วิว แอปวิว
วิวเอฟซีรีส์วาไรตี้เกาหลีเนี่ยพี่น้องนะครับก็ตั้งแต่กี้เขาเบิ่งหนังเกาหลีมักโอ้ยพระเอกนางเอกคือรอแต่
แมน มากหลายแต่ว่าเสียดายฟังภาษาบรู้เรื่อง
ฟังภาษาบ่รู้เรื่องแต่พี่น้องก็ยังเบือนฟังแต่ตอนนี้นะครับพี่น้องจ่ายรายเดือนหรือจ่ายรายปีก็ได้นะครับกับแอปนี้เข้าไปนะครับวิว
แมน ครับ
VIU เข้าไปนะครับแล้วไปซื้อเป็นรายเดือนนะครับสามารถเบิ่งในสีเหลืองภาษาใดครับภาษาอีสานภาษาไทยภาษากลางภาษามี
ครับ สามารถเลือกภาษา แมน
ขยายความเรียงสบู่ยิงอ่อนได้บัดนี้
สบู่อิงออนเนี่ยก็คืออาบแล้วสะอาดตัวสบายกาย
ท่านากับขาวดี
แมน
ท่าแก้มกับขาวดี
แมน
ท่าหีดำ ลุยมืออีนอนนี่เนาะ
สำหรับเครื่องดื่มโสมโอทีนะครับวันนี้ขออนุญาตเปิดไฟมองไปข้างหลังพี่น้องที่เขามาหอดได้ครับไปที่บูธงานของเรา
ครับ เปิดไฟซองให้พี่น้องเบิ่งบัด
ข้างห้านมิตรพี่น้องครับต่อแถวเข้าไปครับแจกฟรีคนละ1ขวดครับ
โอ
เปิดไฟค้รับเปิดไฟครับ
ยางไปเลยบัดนี้แต่เรามีข้อก็คือเราแจกเฉพาะอายุ
18 ปีขึ้นไป
18 ปีขึ้นไป
ซุ่มมาได้วัด18คืนมาซะก่อน
แจกฟรี
ยางไปครับแจกฟรีนะครับพี่น้องที่อยู่ภายรอบๆเข้ามาสู่ภายในได้เลย
ไปเลย
ไปแจก
หลายขวด
นะครับ
ที่
ด้วย
ยางไปแจกฟรีแม่แจกฟรีครับลุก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 
แจกฟรี
มันเป็นอย่างนี้ประยุทธ์
ไปยัง
เพิ่นได้มองแล้วเพิ่นอุ่นถึงได้เพิ่นมาอยากลูก
เอาลุกไปเอาสักก้อนเอามาหอดจะได้กินสดชื่นแจกตัว
สำนักงานเฮา
ไปยัง
พี่น้องเพิ่นได้มองเพิ่นอุ่นแล้วเปิดขวดแล้วมาถอกใส่ปากให้เพิ่นเลย
เดี๋ยวพักยูโรรับก่อนจะบาทเบอร์
บางรายยูโร
อันนี้รุ่นน้อยนะครับอายุเพียง 14-15 ปี
มึงรับก่อนด้วยเดี๋ยวจะหน่อยแม่สิรับประตู
พี่ดิ
เอาผ่อนกับประตู
กำลังหัดเรียนน้องชูใจแต่งหน้าแล้วแล้วพอท่านได้ขึ้นมาน้องกดศิลปินอะไรพวกคน
กำลัง ครับ
เอายาวเลยติ
เอาพี่น้องอย่าลืมเด้อผู้เบิ่งอยู่ในตอนนี้เป็นกลุ่มเปิดอยู่มันไม่
อ่ะ โอ้มันรับยาวรับ
ตอนนี้เป็นกลุ่มเปิดอยู่
ตอนนี้กี่พันแล้วเนี่ยตอนนี้ดูให้หน่อย
อาจจะลืมนะครับซื้อบัตรเข้ามา1 วันเพียง
14,000
ฮะ
ฮะ ฮะ
14,000 อ๋อ
14,000 แล้วตอนนี้พี่น้องอย่าลืมซื้อบัตรของกลุ่มปิด12
14,000 แล้ว
วันเท่าไหร่เกาะ 900
12 วัน 999 บาท
เขาสิมีไล่สดจังสิไปสุงานสุงานสูมือสูมือ
ครับผม
แมน
พี่น้องจะได้เห็นรูปแบบการแสดงสดสามารถชมย้อนหลังได้
แมน
แมน
กระซื้อเป็นไล่วันกระซื้อเขาเบิ่งได้คือ
ซื้อไปรายวันนี่109
ร้อย
บาทถ้าวันใดมีศิลปินรับเชิญ119 บาท
เพิ่มอีก10 บาท
แมนครับผม
เอาบอกลาเส้นไล่โคโซ่ไล่แค้นล่ะกันให้บอกโยลู่นี่รับ
ยูโร
คุณละเอียดไททานิกมาแล้ว เวลา 8 นาฬิกา
โอ้ สวยแล้วตัวนี้
วันนี้นำภาพพี่น้องขอสู่ช่วงของรายการ มรดกอีสาน สนับสนุนด้วยยาธาตุน้ำขาวตาแม่มั่นเบงลูน
ตันตัน FC โจเอิญ
เห็นมองคนให้
ได้ละ
นี่กันจะว่าคนฟังหมอลำเป็น
แมน
ว่าให้แต่ตีหมอลำให้ฮอดหมอแค้น
แมน
ให้ในแม่น้องเฮือผู้อยู่เบื้องหลังหลังอีดีเด่น
แม่นี่มันเบิดลมจะไปจากเท่าไรแล้วเนี่ย
<laughs>
อุ้ยเนาะขนาดเรายังใส่ตุยอยู่
อู้เสียงแค้นกระดังบัดนี้ อ่ะ เอาบอก
อ้าวพี่น้องเอ้ยเพิ่นว่าเป็นหมอลำบ่มีฟอนคือกินคนบ่มีผักแต่จะคนขาหักขี่กันก็ยังเดา
โอ้ย
เปิดแน่ไหมเปิดแน่ไหม